เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนคงคิดสินะ ว่าฉันเป็นพวกบ้าทำบุญ แต่เปล่าเลย ก่อนจะมาถึงตรงนี้มันมีที่มาที่ไป คือเรื่องมันมีอยู่ว่า สวัสดีฉันชื่อก้าว ทำไมฉันถึงชื่อก้าวน่ะหรอ ก็เพราะฉันเกิดในวันที่เก้า เดือนเก้า คศหนึ่งเก้าเก้าเก้า และฉันก็ยังเกิดในรัชกาลที่เก้า ว่าไงคะ ประสาทหรือไงวะโทรมาอยู่ได้คนจะหลับจะนอน มีอะไรจะพูดก็พูดมา
ขอโทษนะคะ โทรผิดค่ะ
ประสาทหรือไงวะ บ้านรวยค่าโทรโทรเหมือนนั่นแหละ ไม่นอนแล้วเว้ย ป้ายังไม่ซื้อหลอดใหม่มา ก้าวใช้หลอดเก่าไปก่อนนะ จากป้าสุดที่รัก โหป้าจะใช้ยังไงเนี่ย บีบจนเมื่อยแล้วเนี่ย โหอะไรวะ เจ๊ยาสีฟันหน่อย
ยาสีฟัน สี่สิบบาท สิบโมงไม่ใช่เหรอวะ เจ๊เท่าไหร่ยี่สิบบาท
เจ๊นี่กี่โมงอะ
ก็แปดโมงไงทำไมอ่ะไม่ตื่นเช้าเหรอ
ยุ่งอะ
โอ้
จะพูด ตามมาทำไม อยากกินเหรอ ไปซื้อเองดิ
อ่ะน้อง
เนี่ย เธอชื่อแก้ว คนดีประจำหมู่บ้าน ช่วยเหลือไปสักคนเลย แต่ก็ไม่เห็นชีวิตจะมีอะไรดีขึ้นเลย ฮ่า อากาศดีจังเลย ไม่ได้มานานแล้ว
ร่วมสมทบทุนให้น้องที่ยากไร้กันไหมคะบาทสองบาทก็ได้ค่ะสมทบทุนกันไหมคะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวเก้า อ้าวดิวมาทำอะไรอ่ะ
พอดีว่าเดินเล่นเฉยๆอะ
เดี๋ยวไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
กลับมาแล้วค่ะ ไม่มีใครอยู่บ้านเลย เปิดทีวีดูดีกว่า
ประกาศสำนักพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช
ฉันไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนี้
บรมนาถบพิตร สวรรคต
กับคนที่ไม่เคยพบหน้าเลยสักครั้งเดียว
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศร
ไม่เคยแม้แต่จะได้พูดคุย แต่ฉันกลับรู้สึกแบบนี้ นี่มันดีแค่ไหนที่ฉันได้อยู่ในแผ่นดินไทย แล้วฉันล่ะ เคยทำอะไรเพื่อคนไทยบ้าง ฉันมองย้อนกลับไปในสิ่งที่ตัวเองได้ทำ ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมป๊าถึงบอกให้ฉันใช้ยาสีฟันให้คุ้มที่สุด
ตามที่สำนักพระราชวังได้แถลงให้ทราบเป็นระยะแล้วนั้น แม้คณะแพทย์ได้ถวายรักษาอย่างใกล้ชิดจนสุดความสามารถ แต่พระอาการประชวรหาคลายได้ไม่ และได้ทรุดหนักลงตามลำดับ ถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ
อ้าวก้าวมาทำบุญด้วยเหรอ
อืม
งั้นเราขอตัวไปเตรียมตัวเดินกล่องก่อนนะ
จ้ะ แก้ว
มีอะไรเหรอ
ถ้ามีอะไรให้เราช่วยอ่ะ บอกเราได้นะ
อืม
อ้าว น้อง
ครับ
ใช่น้องคนเมื่อวานปะ พอดีเลยพี่ซื้อมาเอาไปดิ
ไม่เป็นไรครับ
เอ้า น้องเอามาให้พี่ทำไมอ่ะ
เมื่อวานตอนที่พี่ไปซื้อขนมพี่ทำเหรียญตกไว้ครับ ผมไม่อยากให้ใครมาเหยียบรูปในหลวง
เออเพื่อเป็นการขอโทษอ่ะ เราไปเถอะ
จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ